สวัสดีครับนักเรียนพบกับครู FARIDI LOHNA ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้น ป .สาม อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องหลักฐานกับการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ เป็นอย่างไรนั้นเราไปเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนในบทเรียนนี้นะครับ เรามาทบทวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือการหาคำตอบแบบนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ เราจะเริ่มที่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ การมีส่วนร่วมในการตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือเมื่อเราสงสัย เราก็จะเกิดเป็นคำถามขึ้นมา เมื่อเรามีคำถาม เราก็จะเข้าไปสู่ในขั้นตอนที่สองของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือ การรวบรวมข้อมูลหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เราสงสัยอะไร เราก็จะไปหารวบรวมข้อมูลสิ่งที่เราสงสัย โดยวิธีการต่างๆ เช่น การทดลอง การสำรวจ เมื่อเราทดลองเราสำรวจเสร็จแล้ว จะมีผลออกมา นั่นจะเข้าไปสู่ในขั้นที่สามของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ก็คือการอธิบายสิ่งที่สงสัยด้วยข้อมูลหรือหลักฐานอย่างมีเหตุผล ซึ่งก็คือผลการทดลองของเรานั่นเอง การอธิบายผลการทดลองของเรานั่นเอง เมื่อเราได้ผลการทดลองเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าสู่ขั้นที่สี่ของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือ การอธิบายเชื่อมโยงสิ่งที่ได้ค้นพบกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ก็คือการที่เรานำผลการทดลองของเราไปเชื่อมโยงกับหลักฐานที่น่าเชื่อถือ ว่าผลการทดลองของเรานี้ถูกต้องแม่นยำหรือไม่ เมื่อผลการทดลองของเราออกมาน่าเชื่อถือแม่นยำถูกต้อง เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ห้า นั่นก็คือการสื่อสาร สิ่งที่ได้ค้นพบและให้เหตุผลนั่นเอง ก็คือการที่เรานำผลการทดลองไปอภิปรายหน้าชั้นเรียน หรือไปบอกกับเพื่อนๆของเรา หรือนำผลที่ได้จากการทดลองไปเผยแพร่จากสื่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เมื่อเราเผยแพร่เสร็จแล้ว เราก็ไปเล่นแล้วเกิดสงสัยขึ้นมา ก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่ง โดยการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใหม่ เราก็จะเกิดปัญหาใหม่ๆขึ้นมา เพื่อหาคำตอบแบบนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ อ่าฮะครู พานักเรียนมาที่ไหนเอ่ยเนี่ย มา นักเรียนคิดว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ จากภาพเนี่ย อ่าถูกต้องนะครับในถ้ำนั่นเอง ครูเดินเข้าป่านะครับเจอถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อครูเข้าไปแล้วนะครับ รอบๆถ้ำนะครับภายในรอบๆถ้ำนะครับ บนผนังของถ้ำนะครับครูพบอะไรครับ อาเก่งมากนะครับพบภาพวาดนี่เห็นไหมครับ เจอภาพวาดทั้งสองข้างเลยนะครับ และบนพื้นเต็มไปด้วย เครื่องใช้ถ้วย หรือเจกันต่างๆนะครับทั้งสองข้างเลยอ่า เอ๊ แล้วถ้ำนี้เนี่ย นักเรียนคิดว่าน่าจะมี อะไรอาศัยอยู่ อ่าถูกต้องนะครับน่าจะมีมนุษย์เราหรือคนเราเคยอาศัยอยู่ รู้จักอะไรครับ อ่านี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับภาพวาด สัตว์ วาดภาพได้ไหม อืมไม่สวยเท่านี้นะครับวาดไม่ได้นั่นเองนะครับ และสิ่งของเครื่องใช้เนี่ยเป็นสิ่งของ ของมนุษย์หรือว่าของสัตว์นะครับ อ่าเป็นสิ่งของที่มนุษย์ใช้นั่นเองนะครับ ครูเลยคิดว่า ในถ้ำแห่งนี้ เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ เอ๊แต่ถ้าครูออกไปจากถ้ำนี้แล้วครูไปบอกกับเพื่อนๆของคุณครูว่า ในถ้ำในป่านั้นเคยมี คนอาศัยอยู่ ถ้าเกิดครูบอกว่าครูเจอภาพวาดครูเจอของเครื่องใช้ต่างๆบนพื้นในถ้ำเต็มไปหมด นักเรียนคิดว่า เพื่อนครูจะเชื่อครูไหมเอ่ย อ่ะถูกต้องใครๆก็ไม่เชื่อนะครับคิดว่าครูแต่งเรื่องขึ้นมานะครับดังนั้นครูก็ต้องมีหลักฐาน อ่าเวลาครูบอกเพื่อนครูก็ต้องมีหลักฐานว่าครู มาตรงนี้จริงๆและ ที่ที่ครูมาเนี่ยเคยมีคนอาศัยอยู่จริงๆนะครับซึ่งหลักฐานนี้ก็คือ ภาพวาดนี่ภาพวาดตามผนังเนี่ย แล้วครูจะเอาไปยังไงล่ะครับ ถ้าเกิด ครูไม่เอาไป เพื่อนของครูไม่เชื่อแน่นอนว่าครูเล่าไปแล้วเรื่องที่ครูเล่านั้นเพื่อนของครูไม่เชื่อแน่นอนนะครับ เอ๊ะ นี่เราแกะ เราแกะ เจ้าผนังนี้ แล้วก็แบกลงไปดีไหมนะ <laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่ไหวนะครับ แล้วไอ้นำของใช้ก็ได้เนี่ย มีของใช้เต็มไปหมด เอากลับไปด้วยได้ไหมครับ อ่าไม่ได้นะครับ ทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่าสิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา เราจะเอาไปได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ ถือว่าเราขโมยไม่เอาไม่ดีนะครับ นักเรียน ดังนั้นครูจะนำหลักฐานกลับไปอย่างไรนะครับ เด็กๆช่วยครูคิดหน่อยนะครับ เอ๊ะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างเอ่ย อ่า ถูกต้องนะครับ ครูเก็บหลักฐานโดย โดยการถ่ายรูป อ่า เราใช้กล้องโทรศัพท์ของเราถ่ายรูปก็ได้ ใช่ไหม อ่า เมื่อเรามีรูปภาพเวลาเราบอกเรื่องให้กับเพื่อนของคุณครูเนี่ย เพื่อนของคุณครูต้องเชื่อแน่นอน เพราะว่าคุณครูมีหลักฐานประกอบในการอธิบายด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งหมดที่ครูได้กล่าวมานี้ก็คือ หลักฐานในทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ เก็บหลักฐานนะครับ นี่เมื่อกี้ครูได้เก็บหลักฐานโดย โดยวิธีการถ่ายรูปนั่นเอง นี่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองรูป ก็คือภาพวาดบนผนัง และรูปที่สองก็คือรูปถ่ายที่สองก็คือรูปสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่บนพื้นในถ้ำเต็มไปหมดนั่นเองนะครับ หลักฐานที่ใช้ในการสนับสนุนคำตอบเราได้มาอย่างไรนะครับจากเมื่อกี้ได้มาอย่างไรเอ่ย ใครตอบครูได้ไหมเอ่ย ถูกต้องนะครับ หลักฐานที่ใช้ในการสนับสนุนคำตอบเราได้มาจากการรวบรวมข้อมูลนี่การรวบรวมข้อมูลหรือการสำรวจ หรือวิธีการอื่น จากนั้นนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์นะครับว่าข้อมูลที่เรารวบรวมนั้นถูกต้องหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับ หลักฐานนะครับ หลักฐานการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนอ่านพร้อมๆกับครูได้เลยนะครับ หลักฐานการหลักฐานการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ ก็คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมาจากการนำเสนอคำตอบทางวิทยาศาสตร์ที่มีหลักฐานมาสนับสนุนอ่าเมื่อกี้ที่ครูถ่ายรูปใช่ไหมครับอ่านั่นคือหลักฐานที่ครูมาสนับสนุน ในเรื่องราวที่ครูเล่าให้เพื่อนฟังนะครับโดยมีการสื่อสารคำตอบหลักฐานพร้อมคำอธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผล และสอดคล้องกันด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนก็ได้รู้จักกับหลักฐานการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์กันแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจนะครับครูมีใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับ มีใบงานอะไรนั้นไปกันเลย นักเรียนนำเล่มใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับนักเรียนต้องทำใบงานทั้งสิ้น สอง ใบงานนะครับ ใบงานแรกก็คือ ที่ครูไฮไลท์สีเขียวนะครับ และใบงานที่สองก็คือที่ครูไฮไลท์สีแดง เรามาดูว่าใบงานชิ้นแรกนี้ นักเรียนต้องทำอย่างไรนะครับ ใบงานชิ้นแรกก็คือครูได้ขยายส่วนหัวของใบงานเพื่อให้นักเรียนมองใบงานได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ใบงานเรื่องการใช้หลักฐานที่น่าเชื่อถือมาประกอบการอธิบายความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ใบงานชิ้นนี้นี้ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูจะมาทำพร้อมๆกับนักเรียนเลยนะครับ ครูจะยกตัวอย่างการทำใบงาน ให้กับนักเรียนนะครับ ก็คือ ครูจะยกตัวอย่าง ในสถานการณ์ที่หนึ่งนะครับนี่ และสถานการณ์ต่อไปให้นักเรียนทำเองนะครับ มาดูสถานการณ์ที่หนึ่งนะครับ มีอยู่ว่านักเรียนกลุ่มหนึ่งไปเข้าค่ายพักแรมในป่าหลังกลับ มาจากอาบน้ำพบว่า กล้วยที่วางไว้มีรูหลายรูปรากฏอยู่ จึงสงสัยว่า สัตว์ชนิดใดมาทำให้กล้วยเป็นรู นักเรียนแต่ละคนมีคำตอบที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ ทุกคน มีคำตอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อกลับมาจากอาบน้ำนะครับก็เห็นว่ากล้วยที่วางไว้มีรูปรากฏอยู่คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งเขาบอกว่า ต้องเป็นลิงแน่ๆเลย เพราะในป่ามีลิงเยอะ และลิงชอบกินกล้วยด้วย เอ๊ะน่าจะถูกไหมนะ อ่ะมาฟังคนที่สองนะครับ คนที่สอง คนที่สองก็บอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ลิง นี่เจ้านกต่างหาก เพราะปากแหลมและเห็นรังอยู่ ใกล้ใกล้ค่ายพักแรมอีกด้วย อาจจะเชื่อคนที่สองไหมนะ คนที่สามก็กล่าวบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันว่าน่าจะเป็นช้างมากกว่า เพราะเป็นสัตว์กินพืชและพบรอยเท้ากวางอยู่บริเวณนั้น เอ๊ะ นักเรียนคิดว่าคำตอบของ คนที่หนึ่ง คนที่สอง หรือคนที่สาม เป็นคำตอบที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ เอ๊ะคิดว่า คิดว่าคำตอบ ไหนที่น่าเชื่อถือที่สุดเอ่ยอ่ามีกล้วย และที่กล้วยมีรู อ่ามีรู มีรู อ่ามีรูปรากฏอยู่ อ่าคิดว่า นักเรียนคิดว่า ไอ้เจ้ากล้วยนี้โดนอะไรกินเข้าไปนะครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าฮะครูเฉลยให้แล้วกันนะครับ นี่คำตอบของคนที่ คนที่สอง เป็นคำตอบที่น่าเชื่อถือมากกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะร่องรอยที่พบอยู่ คือรูที่มีขนาดเล็ก อ่ารอยที่เราพบบนกล้วยก็คือมีรูขนาดเล็ก ประกอบกับนกที่มีปากแหลมอ่าใช่ไหมนกอ่าปากแหลมเวลาจิกอะไร หรือจิกกล้วยเข้าไปเราก็จะเห็นรอยปากเป็นรู อ่า ปากแหลมไม่ใหญ่เท่าช้างและลิง และยังมีการพบรังนกในบริเวณดังกล่าวอีกด้วย อ่านักเรียนตอบเหมือนคุณครูไหมเอ่ย เก่งมากนะครับครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้อยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับสถานการณ์ต่อไปครูให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะครับต่อไปมาดูใบงานชิ้นต่อไปนะครับชิ้นที่สองที่นักเรียนต้องทำนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ครูได้ขยายส่วนหัวของใบงานนะครับเพื่อให้นักเรียนมองเห็นได้ชัดเจน มากขึ้นนั่นเองนะครับ ใบงานชิ้นที่สองนะครับที่เราจะทำ ต่อจากใบงานชิ้นแรกนะครับก็คือใบงานเรื่องการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ทำอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่หนึ่ง ใบงานนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นสองตอนนะครับ ตอนที่หนึ่ง อ่าอ่านคำชี้แจงก่อนนะครับว่าให้เราทำอย่างไรนะครับให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องสมบูรณ์ไหนล่ะครับคำนี่ไง คำก็คือ ที่ครูไฮไลท์สีเขียวนะครับนี่ ที่อยู่ใน ตารางนะครับนี่เห็นไหมครับ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันกี่คำ คำที่หนึ่ง อภิปราย คำที่สอง การตั้งคำถาม คำที่สาม ความชอบ คำที่สี่ ข้อมูล คำที่ห้า คำตอบ ให้นักเรียนนำคำห้าคำนี้เติมลงในช่องว่างตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ นี่ช่องว่างเรามานับช่องว่างกันก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง หนึ่ง ที่ครูไฮไลท์สีฟ้านะครับ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง อ่า มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ช่อง แต่คำที่เราจะเติมลงไปนั้น ข้างบนมีทั้งหมดห้าคำนะครับ นักเรียนต้องดูดีๆนะครับ เวลาอ่านอ่านให้รอบคอบนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ ช่องแรกนะครับ อ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อาจเริ่มต้นด้วย เอ๊ะ ด้วยอะไรนะ การหาคำตอบแบบนักวิทยาศาสตร์ ที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ก็คือการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคืออะไรครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากๆเลยนะครับ ก็คือการตั้งคำถามที่เราสงสัยนั่นเอง แสดงว่าช่องนี้เราก็ต้องเติม นี่นำคำที่สองนี่ เอามาเติมลงไป ก็คือ การตั้งคำถามนั่นเอง อ่า ต่อไปคำต่อไปนะครับ ให้นักเรียนอ่านแล้วก็เติมเองนะครับ ต่อไปมาดูในตอนที่สองว่าเราต้องทำอย่างไรนะครับ ตอนที่สอง นี่ ก่อนอื่นนักเรียนต้องอ่านคำชี้แจงก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอย่างไรนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะครับ โดยใช้เครื่องหมายถูกหน้าคำที่ถูกต้อง เครื่องหมายผิดหน้าคำที่ผิดนั่นเองนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่เขียน ไม่เอานะครับ เขียนทั้งสองเลยหนึ่งข้อไม่เอานะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จากข้อความที่ให้มานะครับ ข้อที่หนึ่ง ครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ นี่ ข้อที่หนึ่ง ข้อความก็คือ อันนี้ข้อความนะครับ กรอบข้อความตรงนี้ อ่านข้อความเสร็จแล้ว ที่ครูไฮไลท์สีฟ้านะครับ แล้วตอบคำถามที่ครูไฮไลท์สีเหลืองนะครับ นี่มาทำถูกผิดในช่องคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ามาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง อ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ เมื่อเราเก็บข้อมูล เพิ่มเติม คำตอบที่ได้ต้องเหมือนเดิมเสมอใช่ไหมเอ่ย ถูกหรือว่าผิดนะครับข้อนี้ อ่า เก่งมากนะครับผิดนะครับ อ่าเมื่อเราเก็บรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม คำตอบที่ได้อาจจะแตกต่างจากคำตอบเดิมที่เรารวบรวมมาก็ได้นะครับอ่า ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนทำข้อสองถึงข้อสิบ ทำด้วยตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่และถ่ายรูปส่งมาในไลน์ห้องเรียนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ครูก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับทำใบงานส่งครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย